ซางตาครู้สเป็นโรงเรียนของศิษย์รัก ครูฟูมฟักศิษย์เขียนเรียนอักษร ครูทุกท่านช่วยเหลือเอื้ออาทร ตามขั้นตอนช่วยชี้นำทางก้าวไกล ตราบวันนั้นถึงวันนี้ 70 ปีแล้ว ศิษย์มีแววอนาคตอันสดใส มีปัญหาหรือมีทุกข์ในคราใด ครูช่วยได้ไม่ท้อถอยคอยอดทน
โรงเรียนซางตาครู้สศึกษา ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นสถานที่ดั้งเดิมของโรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์ ก่อนที่จะย้ายสถานที่ตั้งโรงเรียนมาอยู่ในสถานที่ตั้งปัจจุบัน เมื่อย้ายโรงเรียนซางตาครูสคอนแวนต์ไปแล้ว ทางวัดซางตาครูสได้อนุญาตให้หมออรุณเจริญสุข เช่าที่เพื่อทำเป็นโรงกระเบื้องและเป็นที่วางกองฟืน จนกระทั่งปีคริสตศักราช 1954 คุณพ่ออังแซลเสงี่ยมร่วมสมุ เจ้าอาวาสจึงได้ขอสถานที่คืน และปรับปรุงพื้นที่เพื่อสร้างโรงเรียนซางตาครูสศึกษาขึ้น โรงเรียนได้เริ่มเปิดทำการสอนในระดับประถมศึกษาในปีคริสตศักราช 1955 เป็นปีแรก มีนักเรียนรุ่นแรกเป็นชายและหญิงจำนวน 258 คน มีคณะครู 6 ท่าน โดยมีนางละไมรัตนไพบูลย์เป็นผู้จัดการและครูใหญ่คนแรก ในปีคริสตศักราช 1958 คุณพ่ออังแซลจึงได้ขยายชั้นเรียนถึงระดับมัธยมศึกษา โดยระดับมัธยมศึกษารับเฉพาะนักเรียนหญิงเท่านั้น จนถึงปีคริสตศักราช 1992 จึงได้เปิดรับนักเรียนชายเพิ่มเติม นโยบายของโรงเรียนต้องเป็นการศึกษาเพื่อคุณภาพชีวิต โดยเน้นให้ผู้เรียนศรัทธาในศาสนา มีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี มีสติ สุขุมรอบคอบ รักและซาบซึ้งในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรม และมรดกของชาติ ปัจจุบันโรงเรียนซางตาครูสศึกษา บริหารงานโดยคณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ต